องค์การแห่งการเรียนรู้และการจัดการความรู้ สู่การปฏิบัติอย่างง่ายๆ หากเข้าใจคอนเซ็ปต์ประสบการณ์ที่ผ่านผมได้คิดค้นสู่การปฏิบัติในหัวใจของการเรียนรู้ จากชีวิตคือการทำงาน การทำงานคือการเรียนรู้ การเรียนรู้คือชีวิต การสร้างองค์การแห่งการเรียนรู้ หรือ Learning Organization องค์ประกอบหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญมากคือ การจัดการความรู้ในองค์การหรือ Knowledge Management ซึ่งมีคอนเซ็ปต์ง่ายๆในการ ทำ KM คือ การประชุมเพื่อเพิ่มปัญญา เสวนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ดู Best Practice ให้รู้เขารู้เรา ขัดเกลาความคิดมองพิษอย่างผู้รู้ ฝึกคนสู่ Knowledge Worker นำเสนอผลงานที่ผ่านมา นำองค์การก้าวหน้าสู่ Learning Organization.